อันนี้มันเป็นผลไม้ของเพื่อนของส้มนะคะของเพื่อนร่วมงาน นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่เขาบอกว่าให้ส้มมาเก็บได้นะคะ ก็เลย ก็เลยมาเก็บเอานะคะ มันฟรีเนาะ มันมันดกมากเขาบอกว่า มีหนูมีนกอะไรเยอะแยะมากินก็เลยให้ส้มมาเก็บเอาเลยนะคะ หมากของมันจะเป็นแบบนี้หวานนะคะ เราต้องเช็ดก่อนนะคะ ดกมากนะคะ ต้นหมากปีแป๋เนาะ ผลปีแป๋เขาเรียกภาษาไทย แต่ภาษาอังกฤษเรียกว่า loquat นะคะ เจตามานี่หน่อย ช่วยหนูหน่อย
Welcome to น้องส้ม YouTube. My God.
โอเค มา
ทำยังไงมาดิพี่โคตรระบอก
เดี๋ยวในวิดีโอนี้เจตาคนสวยจะเป็นคนถ่ายวิดีโอให้เรานะคะทุกคน เจตาคนสวย
มีโคตรแล้ว
อันนี้เป็นโรเบิร์ตกับพี่นันนะคะ No เดี๋ยวเจตาจะถ่ายวิดีโอให้เรานะคะในวิดีโอนี้ทุกคน
So you record right now. Oh my God.
Yeah, record now. อันนี้เป็นต้น loquat นะคะ ภาษาไทยเรียกว่าต้นปีแป๋หมากปีแป๋
หมากพี่แป๋
ไม่รู้ว่าทำไมเขาตั้งชื่อว่าปีแป๋นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะคะ ทุกคน
อือหือ
ที่ที่อเมริกันเขาปลูกไว้เพื่อประดับบ้านนะคะ แต่ว่าส้มเป็นคนบ้านนอกส้มมากินนะคะ
บ้านนอกบ้านหน้ามาหากินตามบ้านนอกบ้านหน้า
<laughs>
สาวเศร้าไฮเศร้าหน้าเด้อนี่เด้อ
เสียงเจตา เสียงเจตานี่จะดังเพราะ YouTube
<laughs>
เสียงเจจะดังเพราะว่าเสียงเจตาอยู่ในคลิปนั่นแหละ
บ้านนอกบ้านหน้า ไปใส่มาใส่ก็กินแต่คือบ้านนอกนั่นแหละจะว่าบอ
อร่อยนะคะทุกคน
อีหลามาเก็บทางนี้ไหมอีหลา
โอเค
นี่ เยอะแยะเลยดูสิ
<laughs> เดี๋ยวรถจะทะลุลงไป มีหมากสีเขียวนะคะ หมากสีเขียวมันมีมันมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ทุกคน
เออสีเขียวแสดงว่ายังไม่สุก
หมากหมากดิบ หมากหมากดิบมันนะ
สีแดงสีเหลืองแสดงว่าสุกแล้วกินได้ ถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวๆกินสีเขียว
no
ถ้าใครชอบแบบหวานๆกินสีเหลืองนะ
เจ๊เกิดจะทำช่อง YouTube ให้เจ๊ตาแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเจ๊ตาจะดังกว่าส้มนะเนี่ย
อันนี้ภาษาลาวเด้อบ่แม่นภาษาไทยเด้อข่อยเว้าภาษาลาว
<laughs>
ถ้าใครฟังได้ก็ฟังไป
โฆษณาตัวเองอีกต่างหาก
ถ้าใครฟังไม่ได้
มีโฆษณาตัวเองอีกต่างหาก
อันนี้โฆษณาให้น้องส้ม กดไลค์กดแชร์เด้อ ถ้าใครกดไลค์กดแชร์
<laughs>
subscribe ขอให้ร่ำขอให้รวยเด้อ เงินทองหลั่งมาเทมานะ ขอให้มีโชคมีลาภ
ที่จริงเราตอนนี้เราพักเบรกนะคะ ทุกคนเรามาเก็บ
อือหือ
หมากโลขวดหรือหมากปีแปะกันนะคะ
อันนี้ break time
เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปทำงานตอนสี่โมงครึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวอันนี้มันเป็นผลไม้ มีรสชาติหวานนะคะ แล้วมันดกมากๆเห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลย
อือหือ อดใจไม่ไหวเลยนะ นี่แหละค่ะว่าอยู่ประเทศอเมริกาอยากยังก็ได้กินหมด เอออีหล่ะคลิปนี่ค่ะ โอ้ยอีหล่ะ ดีมาก
ว้าว
โอ้ยดูสิโอ้ยอีหล่ะ
โอเคเจ๊ตาหนูว่าพอแล้วหนูจะตกตายก่อนจะได้กิน
ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอก
โอเคมาค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะได้ไปนอนกับเราจะได้ไปนอนเวร
โอ้โห ดูสิหมากไม้อยู่อเมริกาเนี่ย โอ้โหเยอะแยะ
มาเจ๊ตาเดี๋ยวจะได้ไปนอนเวรแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายก่อนมันสวยอ่ะ นี่นี่นี่แล้วเดี๋ยวถ่ายต้นนี้ต้นนี้ก็เยอะมาก เดี๋ยวซูมมาเห็นดูสิ เออหมากยังอีล่ะ
โลขวด
โลขวด ใครสนใจขอให้ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์เด้อ จะได้ร่ำรวยนำกัน
เดี๋ยวหัวเราะ
ร่ำรวยร่ำรวย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวส้มจะลงจากหลังรถแล้วนะคะจะได้ไปนอนเวรแล้วนะคะทุกคน
อ้าว อันนี้เจ้าภาพวิดีโอเด้อเจ้าภาพวิดีโอ
เดี๋ยวถ้าถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมสับ
ถ้าคน
กด subscribe ด้วยนะนะคะทุกคน
ถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์ subscribe ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้หั่งให้มี
โอเค สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บาย